สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ และก็จะมาแนะนำที่เรียนภาษาฟรีที่เมืองไทยนะคะสำหรับคนที่ ยัง ไม่ได้เดินทางมาที่เมืองนอกนะคะ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์
Darf ich denn noch zahlen, bitte?
เยอรมนีหรือว่าออสเตรียนะคะ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่ใช้ภาษาเยอรมันก็จะเป็นลิกเทนสไตน์ ซึ่ง เราสามารถเรียนฟร
Darf ich denn noch zahlen bei Gelegenheit?
ี เราสามารถเรียนฟรีได้นะคะสำหรับคนที่อยู่พัทยานะคะ เรียนที่
Gerne.
นาเกลือซอย สิบห้า นะคะ เป็นศูนย์ทานชีวิต นาเกลือซอย ยี่สิบห้า
Dankeschön.
คือมันเป็นศูนย์สตรีนะคะ ซึ่งเราสามารถไปติดต่อเรียนนะคะ ไปสมัครก็จะ ไม่รู้ว่าขึ้นหรือยังนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็รูปภาพสำเนาทะเบียนบ้าน
Wünsche ich Ihnen auch. Merci.
สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็การแต่งกายนะคะ ก็จะแต่งกายสุภาพ ค่าเรียนนะคะวันละ สิบ บาทนะคะ แต่ว่าต้องลองไปติดต่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองไปสมัครดูนะคะ ซึ่งการเรียนการสอน เขาจะเรียนจาก ครูต่างชาติ เป็นครูอาสาสมัคร แต่ว่า ต้องดูว่าตอนนี้มีไหม ต้องไปศึกษาดูนะคะ แล้วก็ การเรียนนะคะ ก็เรียนมีแบ่งเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายให้เราเลือกเรียน แต่ว่าต้องทำกิจกรรมของศูนย์ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ช่วยค่าไฟศูนย์วันละ สิบ บาทนะคะ ถ้าเรียนสองคาบเช้าหรือว่าเย็นเลยก็ เอ่อ ก็คาบละ สิบ บาทนะคะ โอเค ลองไปติดต่อเรียนดูนะคะ ซึ่งการเรียนภาษาที่เมืองนอกเป็นการเรียนที่ แรงกว่านะคะ คือเรียนอะไรที่มันเข้มข้นมากกว่า เราต้อง เขาไม่ได้พูดภาษาไทย เราต้องมาฟังภาษาเยอรมันที่นี่ทั้งหมด แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมีพื้นฐานมาจากเมืองไทยนะคะ เช่น การ นับเลขหรืออะไรอย่างเงี้ย วันเดือนปี นับเลขต้องให้แม่นยำ การพูดว่าเธอชื่ออะไร ฉันชื่ออะไร มาจากประเทศไหนอะไรเงี้ย เราก็เรียนมาให้แม่นเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ